สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิ่นและโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับฤดูฝนในประเทศไทยปีนี้เดินทางมาเกินกลางฤดูฝนแล้วนะครับแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายพื้นที่จะเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดอุทกภัยแล้วก็ได้ปริมาณน้ำเกินความจำเป็นนะครับแต่ขณะที่อีกหลายพื้นที่ยังคงเผชิญกับสภาวะภัยแล้งขาดแคลนน้ำครับปัจจัยที่จะก่อให้เกิดฝนหลังจากนี้ยังคงต้องจับตาโดยเฉพาะพายุหมุนเขตร้อนที่จะก่อตัวในบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้แล้วก็พัดพาฝนเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยนะครับล่าสุดนั้นเราพบสัญญาณการก่อตัวของพายุลูกที่เจ็ดประจำฤดูพายุปีนี้ตอนนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของทะเลฟิลิปปินส์เหนือเกาะลูซอนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวกลายเป็นพายุโซนร้อนซึ่งล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันคาดการณ์นะครับว่ามีโอกาสที่จะยกระดับแล้วก็เป็นพายุโซนร้อนในค่ำคืนวันอังคารนี้หรือไม่ก็อย่างช้าเช้าวันพุธนะครับ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันระบุนะครับว่าพายุหมุนเขตร้อนบริเวณเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์มีโอกาสที่จะยกระดับขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นลูกที่เจ็ดของปีนี้และก็มีชื่อนะครับว่าฮีกอสซึ่งแปลว่าผลมะเดื่อเป็นภาษาของชนเผ่าซาเมโรบนเกาะมาเรียนาตั้งชื่อโดยสหรัฐอเมริกานะครับขณะนี้อยู่ห่างจากแหลมเออหลวนปีทางใต้สุดของไต้หวันนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ สี่ร้อย กิโลเมตรครับกรมอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันพยากรณ์นะครับว่าอย่างเร็วที่สุดก็คือคืนวันอังคารหรือว่าเช้าตรู่วันพุธนะครับที่จะกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นครับโดยมีอัตราโอกาสที่จะเกิดในช่วงของวันพุธค่อนข้างสูงครับแต่ว่าพายุดีเปรสชันลูกนี้จะผ่านช่องแคบบาชิสู่ทะเลจีนใต้มุ่งไปยังมณฑลกวางตุ้งของจีนแผ่นดินใหญ่ไม่ส่งผลกระทบต่อไต้หวันโดยตรงนะครับแต่ก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักในวันอังคารนี้ในหัวเหลียนไถตงแหลมเหิงชุนและจะมีฝนตกเป็นช่วงๆบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับโดยช่วงบ่ายก็จะมีฝนฟ้าคะนองกับสำหรับในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักได้สำหรับในพื้นที่ไต้หวันนะครับ และถ้าเราดูจากแบบจำลองสภาพอากาศหรือว่าโมเดลนะครับทั้ง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับรวมถึง จี เอส เอฟ นะครับที่คาดการณ์เส้นทางของพายุลูกนี้เมื่อขึ้นไปบริเวณของพื้นที่ทางด้านจีนแล้วนะครับในช่วงของ ยี่สิบ เป็นต้นไปครับหลังจากที่เคลื่อนขึ้นไปบริเวณจีนแล้วมันจะกดหัวต่ำลงนะครับก็จะลงมาสู่พื้นที่บริเวณของลาวเวียดนามครับโดยเฉพาะจะทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่ของประเทศไทยได้เพราะว่าในช่วงนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่า ร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนนั้นจะพาดผ่านอยู่บริเวณของพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานในช่วงของวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับและหลังจากนั้นก็จะพาดผ่านเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือว่าพายุลูกนี้ก็ทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่ของบริเวณภาคอีสานภาคเหนือได้นะครับซึ่งก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะจากแบบจำลองสภาพอากาศหรือว่าโมเดลนั้นก็จะเห็นฝนตกหนักในพื้นที่ของทางด้านภาคเหนือตอนบนและพื้นที่ของภาคอีสานทางด้านตะวันออกในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการเอาไว้ว่าในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยนะครับขณะที่ร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนั้นก็จะยังคงพาดผ่านอยู่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้พื้นที่บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกครับแบ่งการเฝ้าระวังไว้เป็นสองช่วงด้วยกันนะครับนั่นก็คือตั้งแต่ช่วง สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมครับและอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมครับโดยเฉพาะในช่วงแรกจะมีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับได้แก่จังหวัดหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมครับส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมครับปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้นมามี หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับและพื้นที่เสี่ยงก็ได้แก่จังหวัดขอนแก่นชัยภูมิจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์และจังหวัดมหาสารคามนะครับปริมาณฝนที่ตกลงมามากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรติดต่อกันหลายวันมีโอกาสที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนในพื้นที่เสี่ยงที่มีโอกาสเผชิญกับฝนที่ตกสะสมและฝนตกหนักนะครับก็ต้องเฝ้าระมัดระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับส่วนพื้นที่ที่ไม่เคยประสบกับสภาวะน้ำท่วมแล้วก็ได้ปริมาณน้ำฝนไปเติมเต็มในเขื่อนครับก็จะถือเป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้มีปริมาณน้ำกักเก็บไว้ใช้โดยเฉพาะการจับตาเรื่องของการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้ต้องติดตามในระยะอันใกล้กันอีกครั้งนะครับซึ่งจะมีความแม่นยำมากกว่านะครับและโอกาสก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้ทุก สี่สิบแปด ชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามเส้นทางของพายุลูกนี้เช่นเดียวกับดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์นะครับที่จะเกาะติดเส้นทางของพายุลูกนี้แม้ว่าจะไม่เข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสามารถเกาะติดความเคลื่อนไหวข่าวสารอากาศได้ทาง YouTube ช่องนี้ครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ